สานฐานกระเป๋านะคะเพื่อนๆต่อจากสีอันนี้นะคะ กระเป๋าลายไขว้ใบเล็กนะคะสีเขียวสีครีมนะคะแล้วก็ต่อกันด้วยเส้นสีขาวต่อนะคะ เส้นสีขาว ให้ยกสองนะคะยกสองข้ามสองจนจบจ้า อันนี้ให้ข้ามหนึ่งนะคะ ข้ามหนึ่งยกสอง อันนี้พอมาถึงเส้นที่สีเขียวนะคะ เส้นนี้นะคะเพื่อนให้ข้ามหนึ่งยกหนึ่งเส้นสีครีมนะคะติดกันนะคะ ก็ยกสองข้ามสองจ้ะจนครบเส้นนะคะ เส้นที่สามนะคะก็ให้ข้ามสอง ข้ามสองยกสอง เส้นที่สี่ให้ข้ามหนึ่งนะคะ เส้นที่สี่ข้ามสองข้ามหนึ่งข้ามสองให้ยกหนึ่งนะคะ ยกหนึ่งข้ามสองยกสอง อันนี้พอมาถึงเส้นสีเขียวตรงนี้นะคะเพื่อนๆก็ให้ยกหนึ่ง เส้นสีเขียวให้ข้ามหนึ่งเส้นสีครีมนะคะก็ให้ยกสองข้ามสองจ้า สานไปก็ดึงจัดไปด้วยนะคะ อันนี้นะคะเพื่อนๆก็ เส้นที่ห้า เส้นสีขาวนะคะเส้นสีขาวอีก ที่เหลือนะคะเพื่อนๆก็ใช้ สูตรสี่เส้นนี้นะคะเพื่อนๆเส้นที่ห้าก็ให้ ใช้เหมือนเส้นให้สานเหมือนเส้นที่หนึ่งนะคะเพื่อนๆ เส้นที่หกก็สานเหมือนเส้นที่สองเส้นที่เจ็ดก็ให้สานเหมือนเส้นที่สามเส้นที่แปดก็ให้สานเหมือนเส้นที่สี่ใช้สูตรสี่เส้นนี้นะคะเพื่อนๆสานจนครบจ้าสานเหมือนกันเลยค่ะเพื่อนๆ